หลวงปู่ทวดนะเดิมทีนะ หลวงพ่อผันก็จะได้สร้างไว้เป็นคู่พุทธมณฑล นี่เมื่อเอามาครั้งแรกก็ เอามาประดิษฐานอยู่ที่ หน้าศาลาปฏิบัติธรรม ช่วงหลังก็ มีปัญหา เรื่องของคณะกรรมการนิดหน่อย ในที่ประชุมก็บอกให้ ยกจากพุทธมณฑล ไว้ที่ไหนก็ได้ ดีก็หลวงพ่อก็ มีที่ดินอยู่บริเวณหน้าพุทธมณฑล ก็เลย ยกองค์ท่านเนี่ยมาประดิษฐานที่ปัจจุบัน นี่พอมาถึงปัจจุบันนี้ก็มีปัญหาเรื่องที่ดินอีก คือตอนนี้ที่ดินตรงนี้หลวงพ่อผันก็ซื้อไว้ แล้วก็มีการค้าง ค่าดินไว้ก็เยอะ เมื่อรักษาการเจ้าวาดรูปก่อน เป็นรักษาการแล้วก็ปรากฏว่า หลวงพ่อมรณภาพไปแล้วก็ยังค้างเงินก็ตั้ง700,000 ผลท้ายก็คณะศิษย์ในลูกศิษย์ทั้งหมดเนี่ย ก็เลยระดมทุน แล้วก็จ่ายค่าที่ดินก็ ตั้ง700,000แต่มารู้ทีหลังปรากฏว่า ที่ดินตรงนี้ มีการสันสิทธิ์ก็ไม่มีโฉนด ไม่มีสค1ไม่มีนส3ก็ต่างๆก็ไม่มี ตกลงว่ามันเป็นยังเป็นที่ของป่าชายเลน พอป่าชายเลนปั๊บอย่างนี้ เมื่อเราจะสร้างต่อไปเนี่ยก็รู้แล้วที่นี้เป็นป่าชายเลนนะ จะทำอะไรมันก็ยากอยู่ ทำอะไรก็ยากอยู่นี่เมื่อเรารู้ว่าที่ดินยังไม่ถูกต้องแล้วเราจะมาสร้างไปอีกปัญหาก็ไม่จบสิ้น ก็เลยก็ แก้ปัญหาด้วยการ นิมนต์ท่านไปประดิษฐานที่วัดไทรขาว อย่างนี้ อันนั้นคือเป้าหมายหลักๆเพื่อจะได้แก้ปัญหาต่างๆอย่ามัน คาราคาซังอยู่นาน นะก็เจริญพรวันนี้
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด